ใช้เองขายเองโคตรประหยัดกับเจ้าตัวนี้เลย Honda MOBILIO 1.5 ตัว V คันนี้เนี่ยแพรบอกเลยว่าได้เป็นรถปี 2019 จดปี 20 ใครที่กำลังมองหารถ 7 ที่นั่ง ผ่อนสบายๆ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง เรามาเริ่มดูรายละเอียดกันเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมใหญ่โตโลโก้ชัดเจนเลย กันชนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ใครที่สนใจอยู่อย่าพลาดเด็ดขาด คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานขอบ 15 มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ มาดูที่ภายในนะสำหรับตัวนี้เนี่ยได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานไม่อมความร้อนภายในโทนดำนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังกันสำหรับตัวด้านหลังเนี่ยได้เป็นแอร์ราวแบบนี้เลย อุณหภูมิเองได้เลย เร่งพัดลมได้ แอร์ทั่วถึงถึงเบาะที่ 3 นะ คันนี้เนี่ยได้รถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งที่วางแก้วครบ 11 ตำแหน่งเลย ในส่วนของด้านท้ายไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ LED แบบนี้ โลโก้ชัดเจน MOBILIO สวยงาม สีขาวดูแลดี กระจกไล่ฝ้าพร้อมเลยเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ในส่วนของฝั่งคนขับนะครับสำหรับฝั่งคนขับตัวนี้เนี่ยได้เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ตัวนี้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กคู่ด้วย ไมล์วิ่งอยู่ที่ 136,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง วิทยุเนี่ยได้เป็น built-in โรงงานรองรับบลูทูธได้ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลเกียร์ออโต้ มีระบบกันลื่นไถลพร้อมเลย ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวแพรบอกเลยว่าไม่ควรพลาดกับเจ้า MOBILIO คันนี้สำหรับตัวด้านหลังเนี่ยได้เป็นประตูที่ 5 แบบนี้เลย เป็นโช้คค้ำ2ต้น โครงสร้างเดิมรอยอาร์คทุกอย่างชัดเจนหมด ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้เพิ่มขนาดพื้นที่ใช้สอยใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง มาดูกันที่ในส่วนของห้องเครื่องนะสำหรับตัวนี้เนี่ยได้เป็นรถเครื่อง 1,500รายละเอียดพร้อมใช้เลย โครงสร้างเดิมมีเบรก ABS Honda เครื่องยนต์ iVTEC คานเดิม รอยอาร์คทุกอย่างเดิมๆหมดเลย รอยแต้ม QC โรงงานพร้อม หัวน็อตไม่มีขยับสัญลักษณ์โลโก้มอกทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยฉนวนกันความร้อนพร้อมด้วยสำหรับคันนี้เนี่ยได้เป็นรถ Honda MOBILIO ปี 2019.20 เป็นตัว V ใครที่กำลังมองหาอยู่คันนี้เนี่ยแพรเปิดราคาขายอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้น เริ่มต้นผ่อนแบบฟรีดาวน์แค่ 6,000 กว่าบาท ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ